สวัสดีทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่ช่องข้าวปันเวียนอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับมานำเสนอนะครับการ live stream แบบให้คนด่ายังไงให้โลกจำนะครับ ซึ่ง ในแอป Facebook Gaming เนี่ยนะครับก็จะมีทำการให้เราให้กับทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงนะครับ สามารถไลฟ์นะครับ แล้วก็ stream สดได้เลยนะครับ ส่วน partner เนี่ยนะครับเขาจะนับจากดาวนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามรวมถึงนะครับการ donate ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นรายได้ของ ผู้ stream นะครับ เอาล่ะ ไอ partner เนี่ยเราไม่พูดถึงนะครับ แต่เราพูดถึงการไลฟ์ยังไงให้คนจดจำนะครับ ซึ่งน้องคนนี้นะครับก็เอาก๊อปมาทั้งดุนเลยนะครับ จากมาลีสวยมากเลยนะครับ มันเป็นประเภท คอนเทนต์ที่แบบ ซ้ำซากแล้วก็ไปก๊อปเข้ามาทั้งดุนนะครับ คนดู 1,200 นะครับ 1,200 คนลุมด่าผู้ชายคนนี้นะครับ มันลุมด่าเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมจะเปิดคลิปนะครับให้ฟังนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันถึงอย่างนี้นะครับ แนะนำนะครับ สำหรับ ลูกเด็กเล็กแดงที่ดู คลิปนี้อยู่นะครับ เอาพ่อเอาแม่มานั่งดูด้วยนะครับ แล้วก็ให้ข้อคิดไปด้วยนะครับว่าเราทำได้ แต่อย่าทำแบบนี้ซะดีกว่านะครับไปเราไปชมกันครับ สังเกตนะครับที่คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพื่อความเพลิดเพลินของท่านผู้ชมนะครับ
เอ้าแม่ตกคนเดียวเลย ขอปาแข้ง คนอัดตัว ยิงหัวกันไม่เป็น ขายแต่ของแต่ โอ้โห ยิงแต่ตัวเนาะ คุณไม่คิดจะยิงหัวมั้งเหรอวะ แม่ง กูจะดูที่เปอร์เซ็นต์แล้ว ใครเปอร์เซ็นต์ยิงหัวไม่ถึง 100% นะ มึงอย่ามาหนึ่งหนึ่งกับกู เล่นแต่แอบอย่างเดียวเลยโอ้ นี่หัวแตกเอาไม่แตกเหรอ หัวแตก ทำไม damage เข้าหัวแล้วมันไม่แตกคนดูกูงงว่ะ กูงงว่ะแม่ง ยิงหัวแต่ไม่แตกคืออะไรอ่ะ ไอ้เกม ไม่เห็นอะไรไหม ถ้ามึงยังไม่แก้อีก มึงโดน damage เข้าหัวแต่ bug คืออะไรอ่ะ
คือ ห้ามทำแบบนี้โดยเด็ดขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นการก๊อปเข้ามาทั้งรุ่นซะแบบนี้นะครับไม่เป็นตัวของตัวเองรวมถึงสังเกตไหมครับที่ได้ชมกันนะครับ คอมเมนต์หลายคอมเมนต์มากนะครับว่ามาลีใช่หรือไม่นะครับ นี่ประมาณว่า ก๊อปเข้ามาทั้งรุ่นแบบนี้นะครับมันทำให้ความรู้สึกของคนดูเนี่ยนะครับมันจางลงแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ และยิ่งปากมาแบบนี้ด้วยนะครับประเด็นที่ร้อนแรงเนี่ยมันจะเข้ามาด้วยนะครับ ไอ้คำว่าดังเนี่ยนะครับมันน้อยไปนะครับกับเด็กคนนี้นะครับเดี๋ยวดูกันต่อนะครับว่าเป็นยังไงครับ ลีลาก็มาครับเห็นไหมครับนะครับ อยากให้ตำรวจไปตรวจฉี่น้องเขาจังเลยนะครับว่าเอ้ย มันเสพมาหรือไม่นะครับหรือว่ามันยังไงนะครับคือแบบดูครับดูนะครับแม่ ผมนั่งดูได้มาประมาณ2วันนะครับผมอยากรู้นะครับว่า
ยิงให้เด็กมันดู
น้องเขาเสพหรือว่าน้องเขาขานะครับ
ฟุกพ่อไม่ได้ฟุกแมง
เห็นไหมครับ
ไม่ฟุกนะครับไม่ได้ฟุก
คำหยาบก็มานะครับเนี่ย
ราชาฟีไฟยิงหัว
อ้าวเขาบอกราชาฟรีไฟ
หัว แตก
อาการชักไม่ดีนะครับ
เดี๋ยวก็ยิงหัวแตกกูบอกเลยหัวแตก
น้องๆลูกหนูทุกท่านนะครับอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างโดยเด็ดขาดนะครับคลิปนี้สอนให้เตือนใจนะครับ ต่อให้เราทำช่อง YouTube หรือ live stream ใน gaming นะครับ คนรัก1คนนะครับดีกว่าคนเกลียดเป็นพันนะครับฉะนั้นทำให้คนรักซะดีกว่านะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาให้ดูเกรียนนะครับเกรียนของ gaming ที่ไลฟ์สดกันให้ละกันนะครับก็ เช้าๆไม่มีอะไรครับมานั่งดูเกรียนเนี่ยเล่นนะครับแล้วก็บอกเป็นราชานะครับถามว่าราชาเนี่ยมัน ใครๆก็พูดได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้รับกลับมาเนี่ยนะครับสังเกตไหมครับว่าคอมเมนต์เนี่ยนะครับ มันคงภูมิใจนะครับคือ ถ้ากลับกันเนี่ยนึกตามผมนะถ้าคุณไลฟ์สดนะครับแล้วคุณได้เห็นข้อความแบบนี้ นะครับ เนี่ย ไอ้ขี้ก๊อปมาลีนะครับด่า กล้วยบ้างนะครับแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะกลายเป็นแบบ มันคงสร้างกำลังใจให้กับใครหลายคนมากนะครับแต่ไม่ใช่กับผมแน่นอนนะครับเอาล่ะคลิปนี้นะครับให้ดูกินเกียนนะครับเกียนของไทยเนี่ยไว้ใจได้เลยนะครับสำหรับ น้องคนนี้นะครับผมไม่รู้ว่าน้องเขาชื่ออะไรนะครับแต่ว่าติดตามได้นะครับแต่ที่ช่องน้องเขาเนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับหรือว่าเนี่ยนะครับที่เห็นนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าอยากไปดูเกียนนะครับก็แนะนำเลยครับคนนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ